เคยอยู่บ้านเดียวกันแต่ถูกแฉในกองห่างเหินไม่คุยกันเปิดบ้านปุ๊กลุก ฝนทิพย์อดีตสนิทมินพีชญาเคลียร์ข่าวทะเลาะแย่งงานกันสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์ที่เวลาถามเรื่องความรักทีไรเจ้าตัวมักจะตอบว่าโสดตลอดแต่ในทางกลับกันเรื่องงานนี่วิ่งเข้าหาไม่เคยขาดสายอย่างละครเรื่องนางทิพย์ที่เจ้าตัวได้เล่นกับเพื่อนซีมินพีชญาแต่แววว่าในกองถ่ายทั้งคู่ไม่คุยกันเลยจนหลายคนสงสัยว่าทะเลาะกันหรือไม่ถ่ายละครกับมินพีชญาไปถึงไหนแล้วนางทิพย์อันนี้ปิดกล้องแล้วค่ะอีกพักหนึ่งคงได้ดูกันเรื่องนี้มันยากตรงที่ว่ามาเล่นกับเพื่อนเราเพื่อนกับเพื่อนต้องเล่นโกรธกันเพราะฉะนั้นในกองถ่ายแทบไม่ได้คุยกันเลยถ้าสังเกตจะไม่มีรูปคู่ในกองถ่ายนานๆถึงจะมีเหมือนเราสนิทกันมากพอต้องมาเล่นโกรธกันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นงานก็ส่วนงานแล้วค่อยนัดกินข้าวนอกรอบก็ได้อยู่ในกองอึดอัดไหมไม่เวลาทำงานเหนื่อยก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องคุยดีแล้วมินเขาเข้าใจกันไหมเข้าใจเพราะต่างคนต่างไม่คุยกันนั่งข้างกันแต่ไม่คุยกันบางทีหนูนอนในรถหนูพี่มินนอนในรถพี่มินกลัวคนไม่รู้เข้าใจว่าเราโกรธกันไหมหนูว่าต้องมีคนคิดว่าสนิทกันจริงไหมไม่เห็นคุยกันเลยแต่ว่ามันจะมีบางวันที่เราคุยกันจริงๆก็คือวันที่ไม่ได้เข้าฉากด้วยกันแรกๆที่เข้ามาเราไม่อยากคุยกับเขาเพราะเราทำงานแล้วเราเหนื่อยแล้วบวกกับบทด้วยก็เลยอยากเป็นตัวละครเอาไว้อีกอย่างเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันก็เลยเข้าใจกันว่าอันนี้คือการทำงานนะแล้วเอาวันที่เราไม่เหนื่อยค่อยคุยกันอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจอย่างแรกเลยขอบคุณผู้ใหญ่ช่อง7ที่ให้โอกาสนะคะแล้วก็สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจต้องบอกว่าจริงๆนักแสดงมันมีจุดที่ทำงานมานานเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เรารู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นให้เห็นความสามารถอะไรใหม่ๆของเรามากขึ้นเพราะว่าหนูเล่นมาทุกรูปแบบแล้วถึงเวลาที่มันเป็น timing ที่ดีค่ะเราได้คุยปรึกษากับทางผู้ใหญ่ช่อง7ก่อนไหมคุยปรึกษาปกติเลยค่ะก็เข้าไปบอกกับทางผู้ใหญ่ก็คิดไว้แล้วว่าวันหนึ่งคงจะถึงจุดหนึ่งจุดที่เรารู้สึกอยากทำอะไรที่มันใหม่ขึ้น